สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในวันพุธนะคะที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีเนาะหลายๆคนก็อาจจะได้รับเงินเดือนบางคนนะคะหรือหลายๆคนได้รับเงินเดือนไปก่อนหน้านี้ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการได้รับเงินประจำเดือนของแต่ละคนนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องหัวข้ออดีตที่เราไม่ต้องเสียใจอันนี้ ยังอยู่ในในกลุ่มที่เรียกว่ามุมที่เราลืมมองนะคะการมองชีวิตของคนเราเราสามารถมองได้หลายๆมุมแล้วก็หลากหลายมุมที่จะมองเพียงแต่ว่า มุมไหนที่เรามองเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตของเราแล้วพอมันผ่านไปเป็นอดีตเราจะไม่ย้อนกลับไปเสียใจกับมันนึกถึงทีไรเราก็รู้สึกโอเคกับมันหรือว่า ใครพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเคยผ่านไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเพราะตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในตอนนั้น นะคะ หลายๆคนใช่ว่าหลายๆคนมุมที่เรามองเราอาจจะมองมุมที่ ทำให้เรา ใช้คำว่า ทำสิ่งนั้นได้ไม่เต็มที่หรือ ทำแล้วกลับมานึกเสียใจย้อนหลังว่า ไม่น่าทำสิ่งนั้นเลยหรือว่าไม่น่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยวันนี้ครูก็เลยจะมาพูดคุยกับทุกคนว่ายังมีมุมอีกหนึ่งมุมที่ทำให้อดีตของเรานะคะเราไม่ต้องกลับไปเสียใจกับมันวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของสองประเด็นก็คือหนึ่ง ใส่ใจสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะกับสองก็คือใส่ใจกับสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ topic อันนี้ก็คือจะเห็นสองคำที่อยู่ในวลีสองข้อคือคำว่า ตอนนี้กับคำว่าวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นสองคำนี้มันก็เลยเป็นมุมอีกหนึ่งมุมที่หลายๆคนใช้คำว่าละเลยเป็นโมเมนต์หรือความรู้สึกที่ หลายๆคนนะคะปล่อยผ่านไม่ใส่ใจหรือลืมนึกถึงคำคำนี้ไปเลยคำว่าณตอนนี้กับณวันนี้สองคำนี้มันจะทำให้เมื่อมันผ่านไปแล้วผ่านวันนี้ไปแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นอดีตใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเป็นอดีตที่เรารู้สึกว่า มองมุมนี้ในชีวิตมันก็ดีได้ทำโมเมนต์นี้ในชีวิตก็ดีอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพูดคุยกันวันนี้แล้วก็มาเจอเจอกันในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือ ต่อให้วันหนึ่งนะคะ คนคนหนึ่งหายไปจากชีวิตของเราแล้วก็ตามแต่นะคะแต่เราจะรู้สึกภูมิใจรู้สึกภูมิใจว่า แม้เวลานี้เขาจะไม่อยู่แล้วก็ตามแต่ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะคะช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเราได้ ดูแลเขาอย่างดีที่สุดเราได้ทำหน้าที่ของเราในบริบทนั้นดีที่สุด นะคะแม้ตอนนี้เขาจากเราไปแล้วด้วยเหตุผลนานาประการก็ตามแต่ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่มีชีวิตแล้วนะคะแต่เราไปพอนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเราจะรู้สึกว่าณตอนนั้นเวลาตอนนั้นที่ทำ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้น อยากบอกว่าให้เรานะคะ พยายามใส่ใจอันนี้บอกว่าอย่างแรกก็คือใส่ใจ ใส่ใจในสิ่งที่มีในตอนนี้จะยกตัวอย่างก็คือเรื่องของ คนนะคะ คน ความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องงานที่มีอยู่ในตอนนี้ ให้เราใส่ใจ ให้เรารู้สึกดีใจ ให้เรารู้สึกภูมิใจในคนที่มีอยู่ในตอนนี้ นะคะ ใน เรื่องราวความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในตอนนี้ เรื่องของหน้าที่การงานที่มีอยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรามีอยู่ตอนนี้ ให้เราหันกลับมามอง ให้เราหันกลับมาสนใจ ให้เราให้คุณค่ากับสิ่งที่มีในตอนนี้อย่างเต็มที่ หลายๆคนมักจะเสียใจกับ ความรู้สึกกับเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องของหน้าที่การงาน ณ ตอนนี้เราไม่ได้รู้สึก ภูมิใจกับสิ่งที่มี เราไม่ได้รู้สึกดีใจกับสิ่งที่มี เราไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่มี เมื่อเราไม่มีความรู้สึกเหล่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่เราจะละเลย ค่อนข้างจะเกิดขึ้นได้สูง การที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจ จะเกิดขึ้นได้สูง การที่เราจะพูดถึงสิ่งที่เรามีในตอนนี้ในแง่ไม่ดี มีความเป็นไปได้สูง เห็นไหมคะ เมื่อสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาในชีวิตของเรา ง่ายขึ้น มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะละเลยหรือ ปล่อยผ่านสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ให้มัน ผ่านไป โอกาสดีๆอาจจะผ่านไป คนดีๆอาจจะผ่านไป หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ดีในอนาคต แต่ปัจจุบันเขาเป็นคนดีอยู่ให้ผ่านไปใช่ไหมคะ เรื่องของหน้าที่การงานที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เราไม่รู้สึกว่างานนี้มันดี มันสร้างความภาคภูมิใจทั้งทั้งที่มันเป็นงานที่ก่อเกิดรายได้ มันเป็นงานที่ทำให้เรา มีกินนะตอนนี้ มีทรัพย์สินที่ใช้ในตอนนี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่า มันธรรมดาเกินไป มันงั้นๆน่ะ มันเหมือนของตายเห็นไหมคะ เทียบกับคนเนาะ คนที่เรามีอยู่ตอนนี้เราไม่ค่อยใส่ใจ เพราะเราคิดว่าคนที่เรามีอยู่ตอนนี้ เป็นของตาย ก็คือยังไงยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถไปที่อื่นได้ ไม่สามารถเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้ได้ นั่นคือใช้คำว่าความประมาทนะคะ ความประมาทที่เกิดขึ้น ทำให้เรา พอผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปนะคะ เช่นเราคิดว่าเราเขาเป็นของตาย หรืองานนะเป็นของตาย ก็คือยังไงยังไงมันก็อยู่กับเราไม่ไปไหน ยังไงยังไง คนคนนี้ก็ไม่ทิ้งเราไป ยังไงยังไงงานงานเนี้ยเราก็ไม่ตกงานอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ พอเราคิดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า ทำยังไงกับคนคนนี้ก็ได้ ทำยังไงกับอาชีพเราตอนนี้ก็ได้ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ลาบ้างไม่ลาบ้าง คนที่เราอยู่ด้วย เจอบ้างไม่เจอบ้าง คิดถึงบ้างไม่คิดถึงบ้าง พูดดีด้วยบ้าง พูดไม่ดีด้วยบ้าง เห็นไหมคะ มันจะเกิดโมเมนต์อย่างนี้ พอเกิดอย่างนี้ วันหนึ่ง วันหนึ่งเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ไป แล้วเกิดคนคนนี้ หลุดมือเราไป งานงานนี้ จากที่เราคิดว่ามันจะไม่ไปจากชีวิตเราเกิดมันไปจากชีวิตเราจริงๆเราจะเกิดอาการทั้งเสียใจแล้วก็ทั้งเสียดายว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่ เวลาที่ผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมสิ่งที่เราคิดว่าแน่นอนมันกลับไม่แน่นอนเห็นไหมคะพอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเราจะมานึกเสียใจแล้วก็จะโทษหาเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะอะไร ที่สำคัญเราจะเสียใจมากๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอสมควรทั้งๆที่ถ้าตอนนี้เรารู้สึกดีกับคนที่มีอยู่เรารู้สึกดีกับงานที่เรามีอยู่ณตอนนี้จริงๆเหตุการณ์เหล่านั้นที่ครูพูดไปก่อนหน้านี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนตราบใดที่เราเห็นคุณค่า ของสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะคะ ความที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น มันค่อนข้างจะใช้คำว่าต่ำมากๆที่มันจะเกิดเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีมีคุณค่างานที่เรามีมีคุณค่า สร้างทั้ง ความเป็นอยู่ที่มั่นคงสร้างทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะของดีที่อยู่กับเรามันก็ยังเป็นของดีคนก็เป็นเป็นคนดีความรู้สึกที่มีให้กันมันก็จะเป็นความรู้สึกดีๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คืออยากให้เรามองในเรื่องของเวลาณตอนนี้เป็นสำคัญนะคะเป็นสำคัญทีนี้ไปดูข้อสองก็คือใส่ใจกับสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ก็จะคล้ายๆก็จะคล้ายๆกับข้อแรกแต่ว่า อันนี้มันจะเป็นของวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะต้องทำยกตัวอย่างก็คือเรื่องของโอกาสที่มีในวันนี้ หน้าที่การงานณวันนี้นะคะแล้วก็เรื่องความเจริญก้าวหน้าณวันนี้ บางครั้งเรามองอดีตแล้วก็มองอนาคตนะคะแต่ว่า มันเป็นความที่มันยังไม่แน่นอนแต่สิ่งที่อยู่ณวันนี้ที่เราจะต้องทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ โอกาสที่เกิดขึ้นถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสเข้ามาในวันนี้อะไรที่เรา ทำได้ให้เราทำอะไรที่เรายังทำไม่ได้พยายามก่อนค่ะพยายามที่จะทำมันก่อน ตอนแรก เราอาจจะคิดว่ามันทำยากเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยอย่างน้อยโอกาสเข้ามาแล้วให้เรา คว้าไว้ด้วยการ ลองหาองค์ความรู้ ลองหาวิธีการทำลองลงมือทำดูก่อนนะคะอย่าให้ความวิตกกังวลเป็นตัวนำก่อนให้การลงมือปฏิบัตินะคะเป็นตัวนำไปก่อนได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยลองถูกลองผิดแต่ถ้าลองถูกได้มากกว่าลองผิดอันเนี้ยโอกาสที่มันจะสำเร็จมันก็มากกว่าเห็นไหมคะแต่ถ้าเราผัดว่าวันเนี้ย เอาไว้ก่อนยังไม่พร้อมเป็นพรุ่งนี้อาจจะมีคนที่เขาคว้าโอกาสเหมือนที่ครูว่าก็คือเมื่อโอกาสมาถึงเขารู้ว่าเขายังไม่พร้อมอ่ะแต่เขา ไม่อยากจะเสียโอกาสเขาก็จะพยายามทำดูก่อนลงมือก่อนนะคะรับมาก่อนแล้วก็ลงมือทำว่าได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่ work หรือไม่ work ดีกว่าบอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่เอาเพราะโอกาสพอมันไปแล้วมันอาจจะไม่มาแล้วเราจะมาเสียใจทีหลังว่า เราไม่น่าทิ้งโอกาสนั้นเลยพอเราไม่เอาคนอื่นทำมันก็ไม่เห็นยากแถมได้ดีกว่าด้วยหมายถึงว่าถ้าเราทำเราอาจจะทำได้ดีกว่านี้แต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่พอเราเห็นคนอื่นเอาไปทำแล้วเขาทำเราเอาไปเปรียบเทียบเห็นไหมเราจะเกิดความเปรียบเทียบว่าถ้าเราทำลักษณะที่เขาทำเราต้องทำได้ดีกว่าแน่นอนแต่ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเราเป็นคนปฏิเสธเราไม่ทำเพราะเราคิดว่าวันเนี้ยเรายังไม่พร้อมเห็นไหมคะทั้งๆที่ หลายๆคนก็ทำวันนี้ทั้งๆที่ไม่พร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้น อยากบอกให้ทุกคนว่าอะไร นะคะที่มีให้เราทำในวันนี้พยายามใส่ใจสิ่งนั้นให้มากๆลงมือทำก่อนค่ะอย่าให้ความคิด ในเรื่องของเราทำไม่ได้ให้มันนำให้มันนำชีวิตเราอย่าให้มันนำให้มันอยู่ท้ายสุดเลยนะคะให้ลงมือทำก่อนให้ให้การกระทำเป็นตัวนำทุกๆอย่างนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของหน้าที่การงานก็คล้ายๆเรื่องของโอกาสล่ะค่ะ หน้าที่การงานณวันนี้เรามีหน้าที่แล้วก็บทบาทในหน้าที่การงานของเราอย่างไรนะคะให้เราใส่ใจกับ บทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทำบทบาทแล้วก็หน้าที่นั้นของเราให้เต็มที่อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าทำยังไงก็ได้อยู่แบบงั้นๆก็ได้ทำแบบเช้าชามเย็นชามก็ได้วันนี้ เอาแค่นี้ก็พอเหนื่อยและขี้เกียจและเพลียและ ยกยอดไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันอาจจะมีงานอื่นเข้ามาแล้วทำให้เราเสียโอกาสนะคะก็เป็นได้อันเนี้ยยกตัวอย่างแล้วที่สำคัญพอเราเสียโอกาสหลายๆคนก็ มักจะมาเสียดายย้อนหลังเสียใจย้อนหลังไอ้เสียใจไม่ค่อยเสียส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเสียดายเสียดายในที่นี้คิดว่าเราทำได้นะคะแล้วก็ทำได้ดีกว่าคนอื่นแต่ตอนนั้น เราไม่ทำเราปฏิเสธนะแล้วก็จะมาเสียดายแล้วก็ ยิ่งเป็นโอกาสที่สมมุติว่าเขาให้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ให้กับคนคนเดียวถ้าเราไม่เอาแล้วก็ให้คนอื่นเราอาจจะทั้งเสียดายแล้วก็ทั้งเสียใจคำที่เสียใจเสียดายคือเสียดายโอกาสแต่เสียใจมากกว่าก็คือ เมื่อเราเสียไปแล้วไอ้คนเนี่ยตอนแรกเขาอาจจะด้อยกว่าเราตำแหน่งเล็กกว่าเราใช่ไหมคะแต่พอเขาได้โอกาสนี้ไป เขาแบบตำแหน่งใหญ่กว่าเรา ก้าวหน้ากว่าเราดีไม่ดีโอกาสข้างหน้าของเขาอาจจะได้มาเป็นหัวหน้าเราเราก็จะรู้สึกเสียใจว่าถ้าเราทำนะตอนนั้นเราก็อาจจะได้ไปเป็นหัวหน้าแทนที่เราจะยังเป็นลูกน้องอยู่เห็นไหมคะมันจะทำให้เรารู้สึกเนี่ยแหละค่ะเสียใจย้อนหลังเพราะว่าเราไม่ได้ทำวันนี้ของเราให้เต็มที่เราไม่ได้รับผิดชอบหน้าที่ของเราให้เต็มที่ สิ่งเหล่านี้มันก้าว หมายถึงว่ามันสัมพันธ์เรื่องของความก้าวหน้าในอนาคตไม่ว่าจะเรื่องของหน้าที่การงาน คุณภาพชีวิตการทำมาค้าขายทุกอย่างเลยนะคะเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียปัจจุบันนี้ก็คือวันนี้ไป เราจะเห็นเลยว่าความที่มันจะพรุ่งนี้มันจะดีกว่าวันนี้มันเป็นไปไม่ค่อยได้เพราะอะไรนะล่ะคะเพราะวันนี้ เรายังทำบทบาทหน้าที่ของเรายังไม่เต็มที่ เรายังทำตัวหรือว่าใช้ศักยภาพของตัวเรายังไม่เต็มที่ในวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังดีไม่มากพอพรุ่งนี้ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมคะเหมือนสำนวนไทยที่บอกว่าดินพอกหางหมู ถ้าวันนี้เราเก็บสิ่งไม่ดีเล็กๆน้อยๆลักษณะความขี้เกียจนะคะความขี้เกียจหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจอะไรถ้าเราเก็บสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยมันก็จะเหมือนก้อนดินนะคะ ที่ที่พอกหางหมูเนาะวันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งก้อนพอกไปเล็กๆยังไม่เท่าไหร่อ่าเรายังไม่รู้สึกแต่พอทุกวันลักษณะนิสัยเหล่านี้ ค่อยๆสะสมสะสมกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งตอนแรกอาจจะผัดแค่ชั่วโมงนึงพอสะสมไปเรื่อยๆอาจจะกลายเป็นครึ่งวันพอสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะกลายเป็นว่าวันนี้ยังไม่พร้อมพรุ่งนี้ถึงค่อยทำงานในขณะที่วันนี้งานมาแล้วพรุ่งนี้งานก็จะมาอีกเห็นไหมคะมันก็จะผัดไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เห็นว่า วันนี้เรายังทำได้ไม่ดีพรุ่งนี้ มันก็มีแนวโน้มว่าพรุ่งนี้มันก็จะเป็นวันไม่ดีด้วยเหมือนกันแต่ตราบใดที่เราทำวันนี้ของเราเต็มที่วันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว เต็มศักยภาพเต็มความรู้เต็มความสามารถแล้วก็เต็มระยะเวลาเราแล้วใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เห็นว่าพรุ่งนี้ถึงจะมีอะไรมาของวันนี้มันไม่เหลือค้างละมันหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มันก็ยังมีเวลาปรับตัว ปรับ มุมมอง ปรับเรื่องของโปรเจกต์ปรับเรื่องของวิธีการปรับเรื่องความคิดของเราเห็นไหมคะเพราะว่าวันนี้เราเคลียร์ไปแล้วแล้วที่สำคัญวันนี้ วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ปัจจุบันที่สุดเราทำทุกอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเต็มที่มันคือประสบการณ์มันคือองค์ความรู้ที่สะสมสะสมของเราไปไปให้เราสามารถนำเอาไปใช้ในวันพรุ่งนี้ได้เห็นไหมคะมันมีแต่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีโทษใดๆเลยที่มันจะมีโทษก็คือ ต้องโทษที่ตัวเราเองไม่ใส่ใจตัวเราเราเห็นความสบายเพียงแค่วันนี้ในขณะที่ วันข้างหน้าความลำบากมันตามมาหลายๆคนเขายอมลำบากตั้งแต่อายุยังน้อยเห็นไหมคะนักธุรกิจต่างๆเขาพยายามสร้างตัวตั้งแต่ตอนอายุไม่เยอะ เพราะว่าตอนอายุเยอะเขารู้แล้วว่าหนึ่ง เรื่องของเอ่อกำลังวังชาก็จะลดน้อยถอยลงเรื่องของอายุ ลดน้อยถอยลงเรื่องของความสดใหม่ต่างๆของวัยมันก็จะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังอายุไม่เยอะความกระปี้กระเป๋าร่างกายมีความกระฉับกระเฉงทางด้านสติปัญญามีทุกคนก็จะใช้วันนี้ให้เต็มที่เพราะถ้าวันนี้ดีวันข้างหน้าเราสบายยอมลำบากตั้งแต่ตอนนี้แต่สบายในวันหน้าดีกว่าสบายในวันนี้แต่ลำบากในวันหน้าเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นอีกมุมนึงให้เรามองเพราะว่าหลายคน หลายคนใช้คำว่ายอมสบายอยากสบายวันเนี้ย แล้ววันหน้าก็อยากสบายเหมือนกันมันเป็นไปได้ไหมคะมันเป็นไปไม่ได้เหมือนเราไม่เก็บเงินในบัญชีเลยนะวันเนี้ยคือเงินมาเท่าไหร่ใช้ออกหมดเลยแล้วอนาคตเราก็คิดว่าเราก็จะใช้ชีวิตสบายๆแบบนี้ซึ่ง ความเสี่ยงในอนาคตมันสูงก็คือ เงินเดือน ใช้คำว่า เงินถ้าใช้มาแล้วเราไม่เก็บโอกาสที่งานมั่นคงที่เราคิดว่ามั่นคงตอนในอดีตปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะงานที่เราชัวร์ๆว่ามันมั่นคงมันก็ไม่มั่นคงแล้ว ระบบราชการใช่ไหมคะราชข้าราชการหลายคนบอกว่ามั่นคงปัจจุบัน ระบบ ราชการก็เปลี่ยนไปนะคะอย่างของมหาวิทยาลัยนะคะก็เปลี่ยนไปเป็นมหาลัยในกำกับเมื่อก่อนเป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็ต้องเปลี่ยนสถานภาพจากข้าราชการเป็นพนักงานเห็นไหมคะสิ่งที่เราคิดว่ามันแน่นอนมันก็ยังมีการปรับเปลี่ยนไปตามระยะเวลาแล้วที่สำคัญ แล้วที่สำคัญก็คือประเทศเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะระบบการแข่งขันในเรื่องการ เศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นอาชีพบางอาชีพที่ เขาปรับโครงสร้างองค์กรใหญ่จากเมื่อก่อนเป็น ของรัฐบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายมาเป็นรัฐวิสาหกิจก็เป็นกึ่งหนึ่งหรือบางที การบริหารไม่ไหวละใช่ไหมคะก็อาจจะมาเป็นเอกชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เตรียมตัวนะคะเรื่องของแนวความคิดเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับชีวิตเรื่องการวางแผนต่างๆนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมนะไม่เปลี่ยนมุมยังยึดติดมุมเดิมๆความเคยชินเดิมๆความสบายเดิมๆอนาคตก็มีแนวโน้มว่าเราจะปรับตัวไม่ทันกับ ยุคใหม่ วิถีการใช้ชีวิตใหม่ ระบบ ใช้คำว่าระบบการ ใช้ชีวิตที่สุขสบายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะหลายๆคน ไม่รู้สินะเห็นเลยเห็นหลายๆท่านเห็นหลายๆท่านที่เป็นคนรู้จักเนาะคะ ที่พออายุ ถึงขั้นเกษียณแล้วใช่ไหมแทนที่เราจะอยู่บ้าน มีเงินตอนเกษียณใช้สบาย เนาะมีที่ดินพอให้ตัวเองใช้เลี้ยงชีพ มีบ้านได้อยู่อาศัยใช่ไหมคะอ่ากลายเป็นว่าหลายๆคนหนึ่งก็คือ ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราก็มีก็คือไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะหนี้สิน ที่ดินเคยมีก็ขายตอนนั้นก็คืออยากได้เงินก็ขายทรัพย์สินตัวเองไปเอามาเป็นเงินแต่พอแก่ตัวไปเงินที่เหลือในตอนแก่ตัวไม่สามารถกลับไปซื้อที่ดินที่เราอยากได้ได้เพราะว่าพอระยะเวลาผ่านไป ที่ดินราคามันจะสูงขึ้นนะคะบ้านด้วยนะคะแล้วยิ่ง เราไม่มีการวางแผนสิ่งเหล่านี้ เพราะณวันนั้นเราไม่ได้ ตระหนัก ความสำคัญของวันนั้นจริงๆตอนนั้นจริงๆมันจะทำให้เราลำบากในตอนอนาคต อันเนี้ยค่อนข้างจะเห็นเป็นแนวทางที่แน่ชัดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้เนาะวันนี้ครูก็มาพูดคุยแล้วก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องของถ้าเราไม่อยากมีอดีตที่ทำให้เราต้องเสียใจเพราะฉะนั้นเราจงตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของวันนี้ให้เยอะสิ่งที่ เรามีอยู่ในตอนนี้ให้มากนะคะเพราะว่าคำว่าสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ กับ สิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ มันคือ สิ่งที่ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ หลายๆคนใช้คำว่าหลายๆคนแม้อดีตจะเคยผิดพลาดมาแล้วแต่ หลายๆคนพยายามปรับเปลี่ยนปัจจุบันของตัวเองอยู่นะคะ อันนี้ในพระธรรมคำสอนพระอาจารย์หลายๆท่านท่านก็สอนอยู่ว่า อดีตล่วงเลยมาแล้วพระพุทธเจ้าเองท่านก็สอนในคำนี้คืออดีตล่วงเลยมาแล้วเราทำอะไรกับมันไม่ได้อย่าไปวิตกกังวลหรือไปคิดมากกับมันก็คือให้ตัดทิ้งไปเลยให้เราอยู่กับวันนี้อยู่กับปัจจุบันที่มีเราสามารถ แก้ไขปัจจุบันได้เพราะปัจจุบันในวันนี้ นะคะมันจะนำไปสู่อนาคตที่ดีแล้วก็ปัจจุบันในวันนี้มันจะกลายไปเป็นอดีตที่ดีของเราด้วยอดีตที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านเลยไปเราสร้างวันนี้วันนี้แค่วันเดียวณตอนนี้ แค่นั้นก็พอทำให้ดีที่สุดทำด้วยความรู้สึกที่อยากจะทำจริงๆทำด้วยความรู้สึกที่มีความสุขจริงๆทำด้วยความรู้สึกที่ ใช้คำว่าความรู้สึกที่ อยากแบ่งปันจริงๆนะคะการแบ่งปันหมายถึงว่า เรามีมากพอก็เลยอยากแบ่งให้คนอื่นโดยเราไม่ได้อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับมาเลยเพียงแต่อยากให้ในสิ่งที่เรามีอยากให้ในสิ่งที่เราเป็นกับผู้อื่นกับสิ่งอื่นให้เราทำวันนี้ด้วยความรู้สึกเหล่านี้แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจาก ความรู้สึก ที่มันอืมใช้คำว่า ความรู้สึกที่มันเหมือนกดดันเราไว้นะคะมันจะถูกปลดปล่อยด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์เหล่านี้แล้วถ้าเราโฟกัสเฉพาะปัจจุบันนี้จริงๆเราอยู่เฉพาะความคิดของวันนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คนเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของหน้าที่การงานก็ตามแต่ทุกๆเรื่องในชีวิตของเรานะคะ ให้เราพยายามโฟกัสเฉพาะในวันนี้ คิดเฉพาะในวันนี้ทำให้ดีที่สุดในวันนี้เพียงเท่านี้ก็สามารถการันตีชีวิตที่จะดำเนินก้าวต่อไปในอนาคตได้ค่อนข้างชัดเจนว่า คุณจะเป็นคนที่วิถีชีวิต ไปในด้านที่ดี มีใช่ว่า มีคุณภาพชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นจากการที่เราสามารถเริ่มต้นตัวเองของเราใหม่ในวันนี้นะคะทำแค่วันนี้ก็พอ บางคนอาจจะคิดว่าต้องทำ อ่าหลายๆวันทุกๆทุกๆทุกๆไปข้างหน้าหลายๆวันนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเราคิดอย่างนั้นอ่ะมันอาจจะทำให้เราเครียด แต่ถ้าเราคิดแค่ว่า วันนี้ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันอาจจะเยอะหรือวันอื่น สัปดาห์ เดือน อาจจะเยอะไป เอาแค่ตอนนี้ก็พอค่ะ แค่ตอนนี้ก็คือ ทุกๆลมหายใจของเราอ่ะ ดูสั้นไปไหม <laughs> พอบอกทุกๆลมหายใจรู้สึกสั้นไปเนาะ ทุกๆลมหายใจของเรานะคะ ให้เราตระหนักรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ณ เวลานี้เรามีหน้าที่อะไรต้องทำ ก็ทำหน้าที่ณตอนนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่เรามีณตอนนี้เรามีอะไรอยู่ ก็ให้เรารู้สึกดีกับสิ่งที่เรามีณตอนนี้นะคะ เนี่ยแค่สั้นๆแค่นี้ก็พอ แต่ว่าสั้นๆแต่มัน ถี่มากเลยนะ ทุกๆลมหายใจเห็นไหมว่าทุกๆลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก ให้เรารู้สึกแค่นี้ก็พอ ครูว่ามันก็ง่ายดีเนาะ สั้นดีเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะมาก รู้แค่นี้ ทำแค่นี้ ค่อยๆฝึกไปแล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆว่า เอ้ย ทำแค่นี้ หนึ่ง เราก็ไม่ได้ลำบากอะไรเพิ่มมากขึ้น สอง รู้สึกว่ามันก็ชิลนะ หมายถึงว่าความคิดของเรามันเคยเครียดกับระยะเวลา ย้อนหลัง แล้วก็กังวลกับ อีกสามชั่วโมง อีกสองชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหมคะ ทีนี้เราไม่ต้องกังวลกับมัน เรารู้แค่ว่า ณ ตอนเนี้ย เรามีอะไรที่เราจะต้องทำ เราก็แค่ทำสิ่งที่มีในตอนนี้ งานณตอนนี้โดยที่อย่าผลัดนะคะ อย่าผลัด อันนี้ต้องบอกเลยว่า ห้ามผลัด ห้ามหย่อนยานกับตัวเองเด็ดขาด หมายถึงว่า อ่ะ อีกสองชั่วโมง สมมติว่าอีกสองชั่วโมงเราจะต้องสอบ หรือว่าอีกสองชั่วโมงเราจะต้อง present ใช่ไหมคะ งั้นขอขอพักชั่วโมงนึงก่อนนะคะ ชั่วโมงข้างหน้าค่อยเตรียมตัวค่อยอะไรอย่านะคะ ครูบอกแล้วว่าให้ทำปัจจุบันนะตอนนี้ให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นให้อ่านตอนนี้แหละค่ะ ทำตอนนี้อาจจะห้านาที สิบนาที ครึ่งชั่วโมงเนาะ ทำไปเรื่อยๆ มันจะไม่เป็นการกดดัน เพราะถ้าคุณหย่อนกับตัวเองหรือความรู้สึกของเราว่า ไม่ทำตอนนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันจะเป็นการผลัด เพราะฉะนั้น ถ้าเราดีเลย์ไปอีกชั่วโมงนึง ชั่วโมงสุดท้ายนั่นแหละ มันจะเป็นการที่เรา ใช้คำว่า ปั่นตัวเอง มันจะทำทั้งให้ทางเกิดความเครียด เกิดความกดดัน สิ่งที่ควรจะดี มันกลับไม่ดี เพราะถ้าเราทำอะไรด้วยความรู้สึกที่เราไม่ได้กดดันตัวเองมาก เราจะทำออกมาได้ดี เพราะการทำนั้นมันจะมาด้วยใช้คำว่าสัญชาตญาณภายในนะคะ เหมือนความคิดแวบแรก การที่เราเกิดหัวข้อหรือเกิด topic ไอเดียปิ๊งขึ้นมานะคะ อยู่ดีๆมันก็จะผุดขึ้นมาแล้ว การที่มันผุดขึ้นมาแล้วเรารู้ปั๊บ เราจะสามารถเอาไอเดียนั่นแหละค่ะ มาต่อยอด พูดต่อได้ จับประเด็นขยายความได้มากขึ้น มากกว่าที่เราใช้ความจำ จำ จำได้มั่ง จำไม่ได้มั่ง แล้วท่อง พอกดดันปั๊บ แทบจะลืมไปหมดเลย นึกอะไรไม่ออก เรียบเรียงอะไรไม่ถูก เพราะฉะนั้นครูว่าทำตอนนี้แล้วเก็บไปเล็กๆน้อยๆ มันจะฝังอยู่ข้างในใจเรา แล้วที่สำคัญตอนที่เราเก็บเล็กผสมน้อยนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกของเรามันจะไม่รู้สึกกดดัน มันจะชิลๆ เพราะเรารู้สึกว่า เอ้ย ทำตอนนี้หน่อยนึง ทำตอนนั้นหน่อยนึง มันจะเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนจิ๊กซอว์สุดท้ายปั๊บ คุณจะเห็นภาพโฟล์ทั้งหมด อ่า ในนี้มันจะง่ายกับชีวิตของเรา ง่ายกับทุกๆอย่าง ใช่ว่าง่ายกับทุกๆอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้น อันนี้อยากฝาก ใช่ว่าอยากฝากมุมมองนี้ให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเราเอง ลองเอาไปหามุมที่เรายังติดขัดในชีวิต ลองหามุมที่เราลืมมอง มุมที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ทำแล้วมันดีกับเรา ทำแล้วอย่างน้อยเราก็รู้สึกสบายใจ ที่สำคัญ สิ่งนี้ถ้าเราได้ทำแล้วเนาะ คิดแล้วทำแล้ว หรือยังไม่ได้ลงมือทำ แต่คิดว่ามุมนี้ถ้าเราลงมือทำ มันเต็มที่ของเราจริงๆ มันดีกับเราจริงๆนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีกับเรา ณ ตอนนี้จริงๆนะคะ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองจริงๆ แล้วถ้ามันเอื้อประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยจริงๆนะคะ ก็บอกได้เลยว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนท้ายนะคะ หวังว่าอดีตที่เราจะไม่ต้องเสียใจจะเกิดกับเราในทุกๆวันทุกๆการกระทำของเรา เพราะเมื่อไหร่ปัจจุบันดีนะคะ อดีตมันไปจากปัจจุบัน มันก็ต้องอดีตมันก็ต้องดี อนาคตก็คือวันนี้นะคะ อืม วันนี้ก็จะเป็นต้นทุนของอนาคต เพราะฉะนั้นทำวันนี้ดี อดีตเราก็ดี อนาคตเราก็ดี เพราะฉะนั้นถ้าถามครูตัดสั้นๆง่ายๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำตอนนี้ของเราให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ